มาไหม
เข้ามาแล้ว อาจารย์
เฮ้ย
เชิญครับ เอาละวันนี้
แขนเดียว
ทำไมเขาเดินมือเดียวตีเดียว
ทำอะไร
เขาบอกให้หันมา
สโกมันยอง
ฮะ
นากูนากูนากู
อาจารย์เอาใครมา
อาหุ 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 อาหุยกูอยู่อาหุยกูอยู่อาหุยกูอยู่
เขาว่าอะไรอ่ะ
นั่นปลาอะไรฉันแทงนะ
ไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ เห็นมีหนวด
อาจารย์ช่วยกลับก่อนดีกว่า
เดี๋ยวสิ คนเขาต้องมีจิตมีวิญญาณอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
โอ้โหเห็นไหมเขาต้องเหนือกว่าคนอื่น
อยากจะถามนิดนึง พวกเราเนี่ยนะการรวมตัวครั้งนี้มันจะไม่เหมือนก่อนเลยใช่ไหม
เขาพูดได้ด้วย
การรวมตัวครั้งนี้ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
นี่การไม่ปากนี่การไม่ปากนี่การไม่ปาก
เขาว่าอะไรนะ
เอานาฬิกามาหรือเปล่า
เอามา
ดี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 
ภูมิใจด้วย
คนเนี้ยรู้คุณค่าของการเวลา
นี่เห็นไหมเขาดูสีอะไรอ่ะ เขากำลังจินตนาการอยู่ อาจารย์ฮะเดี๋ยววาดให้กับน้องๆได้ดูฝีมือของอาจารย์
การวาดครั้งนี้เราจะทำให้โลกต้องตกตะลึงเดี๋ยวพรตขออะไรสักหน่อยได้ไหม นี่ เห็นไหม
เดี๋ยว มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย
ไม่จะมาสลัดน้ำมนต์
เอางี้
อาจารย์
ผมจะเปิดสีแล้วนะ
วันนี้อาจารย์จะใช้ทุกสีเลยเหรอ
เอ้า ก็ซื้อมาทุกสีก็ต้องใช้มันทุกสีสิ
นี่ฮะกระดานอยู่นี่อาจารย์นี่ฮะ
เฮ้ยหายไปไหนวะ
เอามานี่แล้ว โอ้อาจารย์เขาไปถอดวงถอดแว่นซะก่อนนี่อยู่นี่ละวาดโชว์น้องๆมัน
จิตวิญญาณของอาจารย์ ทุกผู้ทุกหมู่เหล่า ขออัญเชิญดวงสมกุยตุย
เฮ้ย ระวังเฮ้ย
อย่าเพิ่งกลับสิ
นี่
ให้ช่วยพาธาตุฮนาเนิร์ด ที่เป็นมวลของโลกได้
แปลกๆอยู่นะมาตรงเนี้ย
ช่วยหน่อยทุกคนจะได้เห็นกันทั่วโลก เพราะว่างานศิลปะของ
ศรัทธา
ข้าพเจ้า มันต้องระดับชาติเท่านั้น
อาจารย์อยากใช้สีอะไร
ท่านเลยอ่ะ
มันจะต้องวาดอย่างมีสาระ
ไม่นะ โอ้โห
มาแล้วเริ่ม
มีจิตวิญญาณอ่ะ
เริ่มลากแม่
คมมาก
ขออย่างเดียวอย่าไปถึงผมอาจารย์ ขออย่างเดียว
นี่คือ
เฮ้ยโอ้โห
เส้นทางแห่ง One Belt One Road
อ๋อเหรอฮะ
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ EEC เอสโคมันยองเอสโคมันยองเอสโคมันยอง
โอเคไอ้นี่เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้ภาษาแล้ว
นาปาเกกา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 
ต่อตุ๊โต๊ะต่อยตะตู้
อะไรนะ
ต่อตุ๊โต๊ะต่อยตะตู้
เดี๋ยวอะไรนะ
ถอดชุดพลดต่อยกับกู
เดี๋ยว
<laughs>